สวัสดีฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม PB โอ้ย
อร่อย
โอ้ยกระแหลกกระตุกกระตุกกระแหลกแหลกแหลกนะฮะ
ครับแม่พรุ่งนี้ลูกเสือ
อร่อย
ก็
พรุ่งนี้ลูกเสือครับแม่
เอ้ย
อืม
หุยหุย เล่นกากนะฮะ ไม่ได้เล่นนานฮะ ฝีมือตกไปเยอะเลย
โอ้ my god
อืม
Oh my god อย่างนี้เลยนะฮะ
รู้จัก assassin เปล่านนท์รู้จัก assassin เปล่า
ก็กูเล่นอยู่อะทำไมอะ เปิดทิ้งไว้เนี่ยปั๊มของอยู่นะ
ไม่ใช่
กับเซนโลเนี่ยยังไม่จบเลย
เดี๋ยวเปิดให้โปรพีวีใหม่
เซนเกียร์น่ะ
<laughs> เห็นไหมเห็นชอบสองตัวรวดเลยนะ เห็นยังเจ๊เฮ้ยว่าไง
ใครวะอ๋อเคนว่าไง
เหนื่อยได้ไงอ่ะเออพีบีใหม่อยู่
เออ
ท่านไป
เก่าแล้ว
เสียใจ แต่เธอรับไม่ได้
มีเป็นไรไม่รู้แม่งตั้งแต่อัปเดตพีบี
โอ้โห
เราให้อภัย
โดนแรงมาสเตอร์โดน
กำนัน
เห็นเกมให้ฟังก่อนเบาผมอ่ะ
ก็เปิดเพลงนี้ไว้ให้จะได้ไม่เป็นการเงียบนะ เสียงอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
อะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
เชื่ออะไรมึงวะเซน
น้อง
กูบอกว่า
แต่
เสียงพูดอะไรไม่รู้เรื่องเพราะกูเปิดเพลงนี้ไว้ไอ้มั่ว
เมนเฮ้ยเซฟมัน
เซนกระจอก ไอ้
เราก็ไม่ได้
เป็นเซฟ
เกียน
คิดอะไรมาก
ดีใช่ป่ะ
โฟ
เรามีดโหดก็เมน
ไอเคน ฮะ
เขามีดโหดก็เมนเขาว่านะ
บอกว่า
มึงอะ
ไม่ใช่อ้ว นี่กูอ่ะคิวได้สองตัวแรกเว้ย ตายสามครับ โหยเคนนำไม่ได้
อันที่หนึ่งที่หนึ่ง
เย็ดเคนเขาโหดอะช่วงนี้เคนเขาโหดอะ
เพิ่งครั้งแรกเนี่ยดูยศด้วยยศอะไร
แม่งจะไปงานเกมพีบีแม่งบอกไป
วิไอ้โจ
อุ้ยซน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 
ร โอ้โหนนมีดคู่นนมาข้างล่างเด็กเต็มเลยข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะเต็มเลย
อุ้ยตาย ก็คุยไม่ได้ซื้อมีดอะ
เดี๋ยวเข้าไปช่วย
ซ่อน ห้องเต็มเต็นท์
ไม่เป็นไรมีความพยายาม เราจะเป็นให้ถึงที่สุด
ผมเนี่ยบอกนะผมปิดนี่เอาไว้
อ่ะ
ความจริงที่เป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้โปรเตะคน
จะปิดระเบิดไว้ทำไม เนี่ยจะตายแล้วเนี่ยตาย
แม่ก็ตายบ่อยเหลือเกินนะฮะ
ได้ไง
เกมมีฝีมือเราตกเยอะเลย
อยากจะทัก
แน่ใจ
ทาย จะเฮ้ยจะไป ไม่ ตายแบะ
พร้อมที่ฟังความข้างใน อุ้ยเชย
ได้โปรอยู่
ตกเลยครับเอื้อกูโดนเจแท็กเขาอีก
นนท์ยังเชแท็กนี่
ถ้าเข้าได้เลยโดนเลยแท็กนะ
อะไรน้อง
มีบาเลตปะวะ
เหลือคนหนึ่งเว้ยเร็วๆมารีบใช้โปรเลย
อะไรน้อง อุ้ย
ติดตั้งจะเสร็จแล้ว
อุ้ยโดนมีดโดนในฐานแล้วว่ะเต็มเลยเนี่ย
เออรู้แล้ว
ฝั่งเราหรือฝั่งมันมีบาเลตปะวะ
ไม่มีมีแต่เพจจีวัน ที่เห็นอยู่
อุ้ยแม่งตาย
ที่นั่น
แล้วก็มีเพชรวันจะเหลือก็เสียสลายหมายเมื่อถามไปเลยแล้วนน
เซนมึงรีบเร็วๆดีมาโปรดีสัตว์เร็วๆจะแพ้เนี่ย
แล้วไอ้นนท์จะเรามีเพชร กูไม่ใช่โป
มึงต้องอยู่ฝั่งน้ำเงินเว้ยฝั่งแดงแม่งชั่วสารเลว
เก็บคุณนัท
ถ้าไม่ใช่โป
ย้ายผม
ฝั่งแดงแม่งโปรเมื่อกี้แม่งยิงกูจากข้างบนนะเหี้ยงงเลย
นนดู
อ้าวใครๆก็ยิงได้
ไม่ใช่มันไม่เห็นนะเว้ย มันไม่เห็นแล้วมันยิงกูตายอ่ะ
ไม่เห็นยังเคยยิงได้เลย
มันไม่ได้ยืนขอบๆนะเว้ยเดินเดินจะขึ้นในนี้ใช่ป่ะโดนต่อยตาย
เซน มีดสีแดงนี่โหดป่ะ
ไม่เจอหน้า
มีดสีแดงอ่ะ
เออก็มีกันเลยน่ะ
ก็พอได้
โห ฟันทีเดียวเขาตาย
ฟันหัว
เมื่อฟันตัว
มันก็แรงอยู่อะ เคยโดนไป
อะไร ทำไม
มันเจ็บได้ทีเดียว
อ้าวเราสั่งมาแล้ว
ไม่เก่งหน้ากูอะ
ก็สองสองอะของแม่ ข้าวผัดสองกะเพราสองอะ
นี่ไอ้น้อง
ลูกค้าสั่ง
เออ
ลูกค้าสั่งเหรอ
นั่นแหละนนสั่งอย่างนั้นพ่อฟังไม่รู้เรื่องมั้ง โอ้ มาโทษนนอีก
อันนี้นนสั่งกินหรือ ลูกค้าสั่ง
เปล่าเปล่าเปล่าคุยกับแม่ ไอ้เจนอย่าเสือกได้ป่ะถ้ากูคุยกับคนเนี่ยเออคุยกับแม่กูอะ
ทำไปเลย
โอ้โห
อันนี้คุยในโทรศัพท์เหรอ
แรง
แล้วถ้าถามราคาหุ้นทองพ่อมึงอะ
แรงจริง
มึงอย่ามาว่ากูแบบนี้แล้วกันไอ้สัตว์
อะไรนะ อะไรนะ ฮัลโหลอยู่กันไหม
อยู่ดิ
นึกว่าเราหลุด
แค่กูถามหุ้นพ่อหุ้นทองพ่อมึงอะมึงอย่ามาพูดอย่างนี้นะเว้ย
ใคร
แปลก
ไอเป็นปรับเวลาเกียรติ
อุ้ยไม่มีบาเลตไอ้เซน
เดี๋ยวเข้าไปช่วยด้วยสไนไม้
เห็นแล้ว
สองคนเอ้ยเออที่เหลือแม่งก็น่าจะปั๊มอะ
เป็นนนเห็นเด็ก
ถ้าใครจัดการบาเลตได้เดี๋ยวไปโดบาเลตให้
เก็บแต่มีดเนี่ย ใช้มีดเก็บคนอะไรปะล่ะ
76ใช่ไหม
ฮะ
76ใช่ไหม
ฆ่าเก้าตายเก้าอ่ะ
ไปลองห้องเต็มยัง
ใช้มีด
ห้องเต็มหมดแล้ว
ห้องเดียวอะไรวะ
ต้องมาแต่
ก็มึงเล่นโปรอ่ะมึงก็เลยหลุดบ่อย
ไม่แต่ เลิกเล่นโปะแล้ว มันจะอะไร
ห้องที่70 28เนี่ย28
ไอ้แป๊ด
น่าจะเต็มนะ
อุ้ยแม่ง
ตอนแรกก็ห้องมาก็ไม่เต็มหรอก
อย่าว่าจะเราเพียงคืน
เออห้องหายเต็มแล้วบอกนะ
มันคงไม่มีอะเซน
ไม่ถ้าหายเต็มอ่ะ
คงไม่มีคนมาท่า
นี่ยังไม่หยุดอัดนะเนี่ย
ถ้ามีพก ไอตัวรหัสที่นนท์มีแม่งพกระเบิดด้วยตอนนั้นถ้าซื้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นขึ้นกูขึ้น โดน
ไม่ได้ถามไม่โดนเนี่ยนนท์มีนี่ ไอพกระเบิด แล้วก็มี M4515 ด้วย
โดนอีกแล้ว
ฮะ
โอ้โห
ขา9ตาย10มาเนี่ยเก่งกว่านนท์อีกอะดูครั้งแรกนะเนี่ย
ไม่ใช่ครั้งแรกไอเคนยังมีเคล็ดลับหลงเหลืออยู่แต่ที่ไม่ได้ที่ เล่นมานาน
ไม่ได้ตั้งใจเล่นทั้งหน่อยแม่งก็ตกกวดคลิปเนี่ย
โดนมิจีตีไป
ไอ้ พูดจริงนะเวลาอัดคลิปแม่งแหลก ใช่ไหมนนท์
ไม่เกี่ยวกูใช้แฟบมันในนี่มันแหลกอยู่แล้ว
แบบ
มันแหลกนานๆแหลกทีเว้ย มัน frame rate แบบมันไม่ค่อยตั้งใจอุ้ย
แต่ถ้าถ่ายในพีบีแม่งไงนี่ถ้าถ่ายในโปรแกรมุ
อ้ยยศ 2 ดอกเอ้ยไม่
ผมเทพนี่
ถ้าเป็นเนี่ยไม่แหละ
ได้ดิ
ห้องหายเต็มยัง
เต็มตั้งนานแล้วเข้าไม่ได้
แล้วเดี๋ยวก็
แบบหาว่าหายเต็มหรือยัง
อะไรเดี๋ยวก็เวฟเองนะ
เฮ้ยไม่ตาย มิจิ โดนมิจิเห็นฆ่าตายแล้ว
ไม่ อย่าปล่อยมือจากฉันไปแต่ก็รู้ทั้งหัวใจ อยู่ที่เธอแล้วตอนนี้
เราจะมีอารมณ์สุนทรีอะไรตอนนี้
อุ้ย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 ชืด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 เลย
เพื่อนจะตายกันทั้ง
ชืดชืดเอือ โดนเจแท็กอะ
เพื่อนจะตายกันทั้ง
อาเจนข้อบอกออกทำไมวะ
มันหลุด
ก็คอมมึงกากไปวันทุกวันทุกวันมึงก็กากทุกวันแล้วโหลดโปรแกรมมั่วๆซั่วๆลงเครื่องมึงอะ
อันนี้หลุดมันปีหน้าเลยอะ ไม่ได้โหลดเลย
หลาแล้ว
โหลดมั่ว
เจอ
โปรแกรมอื่นเนี่ยที่มันติดมากับเครื่องไง
มา
ไหน สักวะ
ชนะครับ
ชนะ คือจบคลิป